สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้ลอลิงนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องคำควบกล้ำรอเรือไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนคำควบกล้ำลอลิงนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงหนึ่งเพลงเอามาร้องเพื่อฝึกสมาธิแล้วก็ทำท่าประกอบด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะเราจะร้องเพลงก่อนนะคะ เพลงง่ายๆสั้นๆเลยนะคะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาร้องนะคะหนึ่งรอบนะคะ ครับสวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาอ่ะง่ายไหมคะ เพลงที่คุณครูให้ร้องง่ายไหมคะ อ๋อง่ายๆนะคะง่ายๆเพราะเป็นเพลงสั้นๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาทำท่าประกอบนะคะ คุณครูจะทำให้ดูแบบช้าๆนะคะแล้วนักเรียนก็ทำตามนะคะ อ่า ครับสวัสดีครับ ผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา หูจมูกปากตาแค่นี้นะคะ ได้ไหมคะนักเรียน เราได้ฝึกทำแบบช้าๆไปแล้วคราวนี้เราจะมาทำพร้อมกับร้องเพลงด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนั่งหลังตรงเลยค่ะ ครับสวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา อ่าได้ไหมคะนักเรียน เวลาที่นักเรียนชี้นะคะชี้ให้มันถูกนะคะไม่ใช่ชี้มั่วนะคะถ้าคนไหนชี้ถูกแสดงว่าคนนั้นสมาธิยังดีนะคะแต่ถ้าคนไหนชี้ไม่ถูกแสดงว่าคนนั้นนะคะสมาธิไม่ค่อยดีนะคะลองฝึกสมาธิกันนะคะถ้าใครมีสมาธิดีนะคะคนนั้นก็จะ เรียนหนังสือรู้เรื่องเข้าใจนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่า คำควบกล้ำแท้คืออะไรนะคะหนึ่งคำควบกล้ำแท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันนะคะ อ่ะข้อสองนะคะ โดยพยัญชนะต้นตัวที่สองจะต้องเป็นตัวรอ ลอ และวอนะคะ โดยพยัญชนะต้นตัวที่สองจะต้องเป็นตัวรอ ลอ และวอนะคะ สามนะคะ จะประสมด้วยสระและตัวสะกดเดียวกันนะคะ จะประสมด้วยสระนะคะ และตัวสะกดเดียวกันนะคะ ข้อสี่นะคะ เวลาออกเสียงนะคะ จะออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกันนะคะ เวลาออกเสียงนะคะ จะออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกันนะคะ ถ้านักเรียนนะคะ เข้าใจ ลักษณะของคำควบกล้ำแท้ลอลิงแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำควบกล้ำลอลิงกันนะคะ คำแรกคือ คำควบกล้ำปอลอนะคะ มีคำว่า ปลา มีคำว่า ปลื้ม มีคำว่าเปลนะคะ ต่อไปนะคะคำควบกล้ำผอลอ ผอลอก็คือผอพึ่งกับลอลิงนะคะคำว่าเผลอคำว่า ผลัก คำว่า ผลัดนะคะ ลองออกเสียงดูนะคะ คำควบกล้ำพอลอ มีคำว่าเพลง พลาด พลอยนะคะ คำควบกล้ำกอลอ มีคำว่า กลอง ไกล กลัว คำควบกล้ำขอลอ มีคำว่า ขลาด และคำว่า ขลุงนะคะ คำควบกล้ำคอลอ มีคำว่า คลอง เคลื่อน คลานนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกออกเสียงดูนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของคำควบกล้ำแท้ลอลิงนะคะ ให้นักเรียนฝึกออกเสียงดูค่ะ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะ คำควบกล้ำลอลิงก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้วอแหวนค่ะ